อยากจะกินของหวานแต่ทำยังไงให้น้ำตาลไม่ขึ้นนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรจะหลีกเลี่ยงนะเพราะว่าน้ำตาลของหวานขนมหวานต่างๆเนี่ย มันทำให้เกิดกระบวนการอักเสบในร่างกายเกิดเมตาบอลิกซินโดรมนะคนที่เป็นเบาหวานก็จะคุมยากคนที่ไขมันไม่ดีเนี่ยโดยเฉพาะตัวไตรกลีเซอไรด์เนี่ยก็จะขึ้นไปสูงเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้เนี่ย หลีกเลี่ยงเนี่ยจะดีนะ ทีนี้บางคนก็บอกโอ้โหแต่มันเลี่ยงยากอะนะมันอยากกินก็อยากกินเพราะว่าของหวานเนี่ยมันก็เป็นของที่เราชอบกันมาตั้งแต่เด็กถูกไหม มี3วิธีครับที่เราพอจะกินของหวานได้บ้างนะไม่ใช่อัดเต็มนะกินได้บ้างแล้วไม่ทำให้น้ำตาลขึ้นแบบสไปค์สูงๆเนี่ยนะลองทำตามนี้3วิธีครับ ข้อที่1ครับถ้าจะกินของหวานเนี่ยให้กินเป็นลำดับสุดท้าย นะเราอาจจะต้องกินโปรตีนก่อนกินไขมันก่อนนะครับแล้วค่อยกินของหวานนะเห็นไหมว่าเวลาการจัดชุดอาหารการกินเนี่ยของหวานเนี่ยจะเป็นตัวตบท้ายเพราะว่าเวลาที่เรากินโปรตีนไปแล้วจนเยอะหรือไขมันไปแล้วจนเยอะเนี่ยนะครับร่างกายเนี่ยจะชะลอการดูดซึมน้ำตาลลงนะ หรือถ้าไม่ได้ลำดับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องกินไฟเบอร์นะเช่นผลไม้เนี่ยอย่าไปคั้น คั้นเอาแต่น้ำมากินเนี่ยโหน้ำตาลเต็มๆเลยแต่ถ้าผลไม้กินพร้อมกันหมดนะทั้งเยื่อมันนะที่เป็นไฟเบอร์เนี่ยนะครับการกินแบบนั้นนะมันจะชะลอการดูดน้ำตาลนะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยเวลาที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ spike สูงขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือข้อที่1เนี่ยก็คือกินเป็นลำดับสุดท้ายก็แล้วกันหลังกินโปรตีนก่อนกินไฟเบอร์ก่อนนะกินไขมันก่อนแล้วค่อยต่อด้วยของหวานอันนี้จะช่วยได้บ้างนะครับ อันที่2ครับ กินแล้วให้ใช้กล้ามเนื้อนะ10นาทีนะ อย่างที่ผมเคยบอกไปคนที่เป็นเบาหวานถ้าน้ำตาลขึ้นแล้วเรากินข้าวเสร็จเราควรจะออกไปเดินนะเดินออกไป5นาทีจากจุดที่เรายืนอยู่แล้วก็กลับมา5นาทีเราจะเดินได้10นาทีพอดีการเดินเนี่ยนะครับมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยใช้น้ำตาลที่เรากินเข้าไปตอนนั้นทันทีนะครับเพราะฉะนั้นน้ำตาลที่เรากินเข้าไปเยอะๆเนี่ย อาจจะไม่สไปค์ไม่สูงเกินไปนะทำให้เบาหวานการอักเสบต่างๆเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นมากจนเกินไปนะครับ วิธีที่3ครับน้ำส้มสายชูครับโดยเฉพาะ Apple Cider Vinegar นะครับมีการวิจัยว่านะ การที่เราดื่ม Apple Cider Vinegar วันละหนนะตอนท้องว่างนะต้องบอกตอนท้องว่างก่อนมื้ออาหารนะครับ วันละครั้งพอ1ช้อนโต๊ะผสมน้ำสักแก้วหนึ่งดื่มไม่อร่อยนะต้องบอกก่อนไม่อร่อยเท่าไหร่นะครับแต่การดื่ม Apple Cider Vinegar เนี่ยอาจจะมีผลทำให้น้ำตาลที่เรากินเนี่ยมันไม่สไปค์ขึ้นไปในระหว่างวันได้นะครับ ต้องระวังในคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารนะละกันยังไงไอตัวการใช้อาหารเสริมต่างๆสารเสริมอาหารต่างๆเนี่ยคงต้องดูเป็น รายๆไปนะครับ แต่ผมคิดว่า 3 วิธีนี้แหละ พอจะช่วยให้คนที่อยากจะกินของหวานนะ แต่ใจหนึ่งก็อยากจะคุมระดับน้ำตาลด้วยนะ อาจจะทำให้ทานของหวานได้อย่างสบายใจขึ้น แต่อย่างไรก็ตามหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ Your friend is a doctor ครับ